ที่เขาเรียกว่าเหนียวทุเรียนค่ะเพื่อนๆ นี่แหละที่เขาเรียกว่าเนาะเหลือลูกเดียวก็เลยมากินกับข้าวเพื่อนๆ อืมแต่แต่ก็อยู่ได้ค่ะ เนื้อเขาอร่อยกินจิ้มกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชวนเพื่อนมาชิมทุเรียนหมอนทองค่ะ ลูกเล็กแต่ใจใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกเขาเล็กแต่เนื้อเขากรอบค่ะเพื่อนๆ เนื้อกรอบอร่อยค่ะ ที่เขาเรียกว่าเหนียวทุเรียนค่ะเพื่อนๆ นี่แหละที่เขาเรียกว่ากินกับข้าวด้วยก็ได้ เนี่ยกระติบกล่องข้าวเหนียวเบ้อเร่อเลยค่ะ กินกับข้าวด้วยก็ได้ เนี่ยกระติบกล่องข้าวเหนียวเบ้อเร่อเลยค่ะ ดูสิคะลูกลูกเล็กๆ เนื้อก็เม็ดเขาก็จะเล็กมากเลยค่ะ อ่าวันนี้ คือฝนตกแรงมากเหนียวทุเรียน อ่ากินง่ายอยู่ง่ายค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่ากินกับข้าวเหนียวเนี่ยเห็นไหมที่ฝนตกนี่ตอนนี้กำลังตกอยู่ กินกับข้าวด้วยก็ได้ เนี่ยกระติบกล่องข้าวเหนียวเบ้อเร่อเลยค่ะเกียดเนาะบุมบาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปนี้ขอตัวลงก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า ไม่ไม่รอซกเล็กค่ะ กินข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมกินกับข้าวด้วยก็ได้ เนี่ยกระติบกล่องข้าวเหนียวเบ้อเร่อเลยค่ะ ใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกเขาเล็กแต่เนื้อเขากรอบค่ะเพื่อนๆ เนื้อกรอบอร่อยค่ะ ใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกเขาเล็กแต่เนื้อเขากรอบค่ะเพื่อนๆ เนื้อกรอบอร่อยค่ะ กินกับข้าวด้วยก็ได้ เนี่ยกระติบกล่องข้าวเหนียวเบ้อเร่อเลยค่ะ กระติบ เบ้อเร่อเลย ติบใหญ่มาก ปกติก็ข้าวเหนียวจะจิ้มอ่าจะกินกับ ซกเล็กเนาะ จะกินดูสิคะลูกลูกเล็กๆ เนื้อก็เม็ดเขาก็จะเล็กมากเลยค่ะ อ่าวันนี้ คือฝนตก แรงมาก ไม่ไม่รอซกเล็กค่ะ กินข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมเนาะเหลือลูกเดียวก็เลยมากินกับข้าวเพื่อนๆ อืมแต่แต่ก็อยู่ได้ค่ะ เนื้อเขาอร่อย กินจิ้มกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลยค่ะ นี่แหละครับกระติบ เบ้อเร่อเลย ติบใหญ่มาก ปกติก็ข้าวเหนียวจะจิ้มอ่าจะกินกับ ซกเล็กเนาะ จะกินไม่ไม่รอซกเล็กค่ะ กินข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมเกียรติเนาะบุมบาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปนี้ขอตัวลงก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า เกียดเนาะบุมบาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปนี้ขอตัวลงก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า ใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกเขาเล็กแต่เนื้อเขากรอบค่ะเพื่อนๆ เนื้อกรอบอร่อยค่ะ กินกับก้อย ก้อยขมต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้จารุวรรณไม่ไม่ไม่กินก้อยขมต้มแซ่บเนาะมันไม่มีค่ะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกเนาะเหลือลูกเดียวก็เลยมากินกับข้าวเพื่อนๆ อืมแต่แต่ก็อยู่ได้ค่ะ เนื้อเขาอร่อย กินจิ้มกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลยค่ะ นี่แหละครับกระติบ เบลเลอร์เลย ติบใหญ่มาก ปกติก็ข้าวเหนียวจะจิ้มอ่าจะกินกับ ซกเล็กเนาะ จะกินกับก้อย ก้อยขมต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้จารุวรรณไม่ไม่ไม่กินก้อยขมต้มแซ่บเนาะมันไม่มีค่ะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกกินกับก้อย ก้อยขมต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้จารุวรรณไม่ไม่ไม่กินก้อยขมต้มแซ่บเนาะมันไม่มีค่ะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกเอียดเนาะบุมบาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปนี้ขอตัวลงก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า ดูสิคะลูกลูกเล็กๆ เนื้อก็เม็ดเขาก็จะเล็กมากเลยค่ะ อ่า วันนี้ คือฝนตกแรงมากค่ะ นี่คือเมนูกับข้าวยามเช้าค่ะ อ่า กินทุเรียนกับข้าวเหนียวเนาะ เม็ดเขาเล็กนิดเดียวอร่อยแต่อร่อยค่ะ ดูสิคะลูกลูกเล็กๆ เนื้อก็เม็ดเขาก็จะเล็กมากเลยค่ะ อ่า วันนี้ คือฝนตกแรงมาก ไม่ไม่รอซกเล็กค่ะ กินข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมกระติบ เบลเลอร์เลย ติบใหญ่มาก ปกติก็ข้าวเหนียวจะจิ้มอ่าจะกินกับ ซกเล็กเนาะ จะกินกับก้อย ก้อยขมต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้จารุวรรณไม่ไม่ไม่กินก้อยขมต้มแซ่บเนาะมันไม่มีค่ะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกกระติบ เบลเลอร์เลย ติบใหญ่มาก ปกติก็ข้าวเหนียวจะจิ้มอ่าจะกินกับ ซกเล็กเนาะ จะกินคีบ อ่า อ่า ตอนนี้ก็ขอกิน อ่า ทุเรียนก่อนนะคะ กินข้าวก่อน บางทีกินโชว์ก็น่ากิน ไม่ไม่รอซกเล็กค่ะ กินข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมดูสิคะลูกลูกเล็กๆ เนื้อก็เม็ดเขาก็จะเล็กมากเลยค่ะ อ่า วันนี้ คือฝนตกแรงมากใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกเขาเล็กแต่เนื้อเขากรอบค่ะเพื่อนๆ เนื้อกรอบอร่อยค่ะ คลิป อ่า อ่าตอนนี้ก็ขอกิน อ่าทุเรียนก่อนนะคะ กินข้าวก่อน บางทีกินโชว์ก็น่ากินคลิป อ่า อ่าตอนนี้ก็ขอกิน อ่าทุเรียนก่อนนะคะ กินข้าวก่อน บางทีกินโชว์ก็น่ากินดูสิคะลูกลูกเล็กๆเนื้อก็เม็ดเขาก็จะเล็กมากเลยค่ะ อ่าวันนี้ คือฝนตก แรงมากคลิป อ่า อ่าตอนนี้ก็ขอกิน อ่าทุเรียนก่อนนะคะ กินข้าวก่อน บางทีกินโชว์ก็น่ากินแรงมากตกหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเขาเขาหยุดค่ะ ก็เหมือนกับเรานี่แหละ ก็เลยได้ทุเรียนอ่าเหลือเหลือส่งจากไม่ส่งให้ลูกค่ะ นี่คือเมนูกับข้าวยามเช้าค่ะ อ่ากินทุเรียนกับข้าวเหนียวเนาะ เม็ดเขาเล็กนิดเดียวอร่อยแต่อร่อยค่ะลูกเนาะเหลือลูกเดียวก็เลยมากินกับข้าวเพื่อนๆ อืมแต่แต่ก็อยู่ได้ค่ะ เนื้อเขาอร่อยกินจิ้มกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลยค่ะ นี่แหละคำคลิป อ่า อ่าตอนนี้ก็ขอกิน อ่าทุเรียนก่อนนะคะ กินข้าวก่อน บางทีกินโชว์ก็น่ากินกระติบ เบ้อเร่อเลย ติบใหญ่มาก ปกติก็ข้าวเหนียวจะจิ้มอ่าจะกินกับ ซกเล็กเนาะ จะกินแรงมากตกหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเขาเขาหยุดค่ะ ก็เหมือนกับเรานี่แหละ ก็เลยได้ทุเรียนอ่าเหลือเหลือส่งจากไม่ส่งให้ลูกดูสิคะลูกลูกเล็กๆเนื้อก็เม็ดเขาก็จะเล็กมากเลยค่ะ อ่าวันนี้ คือฝนตก แรงมากแรงมากตกหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเขาเขาหยุดค่ะ ก็เหมือนกับเรานี่แหละ ก็เลยได้ทุเรียนอ่าเหลือเหลือส่งจากไม่ส่งให้ลูกเนาะบุมบาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปนี้ขอตัวลงก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า คลิป อ่า อ่าตอนนี้ก็ขอกิน อ่าทุเรียนก่อนนะคะ กินข้าวก่อน บางทีกินโชว์ก็น่ากินค่ะ นี่คือเมนูกับข้าวยามเช้าค่ะ อ่ากินทุเรียนกับข้าวเหนียวเนาะ เม็ดข้าวเล็กนิดเดียวอร่อยแต่อร่อยค่ะ ไม่ไม่รอซกเล็กค่ะ กินข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมกินกับข้าวด้วยก็ได้ เนี่ยกระติบกล่องข้าวเหนียวเบ้อเร่อเลยค่ะ ไม่ไม่รอซกเล็กค่ะ กินข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมที่เขาเรียกว่าเหนียวทุเรียนค่ะเพื่อนๆ นี่แหละที่เขาเรียกว่าใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกเขาเล็กแต่เนื้อเขากรอบค่ะเพื่อนๆ เนื้อกรอบอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชวนเพื่อนมาชิมทุเรียนหมอนทองค่ะ ลูกเล็กแต่ใจคลิป อ่า อ่า ตอนนี้ก็ขอกิน อ่า ทุเรียนก่อนนะคะ กินข้าวก่อน บางทีกินโชว์ก็น่ากิน ไม่ไม่รอซกเล็กค่ะ กินข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมที่เขาเรียกว่าเหนียวทุเรียนค่ะเพื่อนๆ นี่แหละที่เขาเรียกว่าเหนียวทุเรียน